วันนี้ผมจะ มาแนะนำอุปกรณ์ เสริมที่ใช้ในรถ Subaru เอ็กซ์ วี นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ช่องต่างๆเหล่านี้ ที่ภายในรถ Subaru เนี่ยช่องนี้นะครับ ช่องวางแก้ว แล้วก็ช่อง ใส่ของ พวกนี้ นะครับเวลาใช้เป็นนานๆแล้วถ้าเกิดเราวางแก้วน้ำสกปรกมันเลอะ เราก็มีอุปกรณ์วางเสริมเพื่อให้มัน ไม่สกปรก ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นแผ่นยาง ไว้สำหรับวางรองกันเปื้อนซึ่งมันสามารถทำความสะอาดได้ ในเซ็ตมันก็จะมีครบทุกชิ้นทุกช่องภายในรถเลยเดี๋ยวผมจะ ทำสาธิตตัวอย่างให้ดู นะครับ อันเนี้ยก็จะบอกเป็นประตูหน้าข้างซ้ายประตูหน้าข้างขวา ประตูหลังข้างซ้ายประตูหลังข้างขวา คอนโซลกลาง ช่องบนชิ้นบน ก็วางใส่ลงไป นะครับ ชิ้นที่สองนะเหมือนกันหันหน้าไปทางเดียวกัน ปั๊บมันจะเข้าที่ได้พอดีช่องใหญ่หน่อย นะครับ ก็จะใส่ชิ้นวางเข้าไปในช่อง ครับ เรียบร้อย นี่ต่อไปก็เป็นคอนโซล กลางชิ้นหน้า ครับ วางได้เลย ปั๊บ เสร็จ ช่องวางแก้วน้ำสองอัน ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยตรงกลาง สี่ชิ้น ประตูหลังข้างซ้ายสองชิ้น ปั๊บ เรียบร้อย ประตูหน้า ข้างขวา